เด็กนักศึกษาเนาะถึงว่า เข้ามาหาผมไม่มีอะไรกลับไปก็มีกระเป๋ามีอะไร
เขาขโมยกระเป๋าเธอ
ไม่ได้ขโมยผมให้เขาผมให้เขา อ่า
มันแปลว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเขาเป็นคนดีๆทั้งนั้นนะ
อืม
อืม
บางทีการที่เราไปเจอคนดีๆมันก็สำคัญนะ
อืม เออ
มันก็สำคัญนะ
สวัสดีค่ะ รายการ The Brand Bags กลับมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนแรกว่าจะไม่ได้กลับมาแล้วแหละ
อ่ะใช่ไหม
ฮะ
อืมโควิดห้ามออกถ่ายใช่ไหมครับ
แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
มา
มา
เรื่องอะไรวันนี้คุณเจี๊ยบ
เรื่องการใช้กระเป๋า Brand เนมยังไงให้เหมาะกับ
แต่ละคน
ให้กับแต่ละคนซึ่งแขกรับเชิญพิเศษเราคือ
อ๋อเหรอโอ้มี
อาจารย์เต๋อจากโหรพาเที่ยว
โอเค
เป็นหมอดูชื่อดังมาก
ไปตลาดนี่คนทักผมตลอดเลย
อ๋อทักรู้จัก
เพราะว่าดังใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะให้ซื้อผักจะให้ซื้อผัก
อ่าโอเค
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง
เรื่อง
กระเป๋าดีกว่า
กระเป๋าว่ามันมีศาสตร์นี้ด้วยเหรอที่ว่าใช้กระเป๋าใบไหนแล้วทำให้แบบโชคดีอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าใช้
ใช่ครับ
เหรอ
กระเป๋าใบไหนแล้วแบบผัวรักผัวหลงอันนี้พี่อยากรู้
อ้าวจริงเหรอ
จริงอยากรู้
ใช่ครับมันจะมีศาสตร์ของมันครับซึ่งศาสตร์ของมันเนี่ยจะแบ่งแยกกันเป็น3ส่วนใหญ่ๆง่ายๆเลยนะครับ
มีปัญหาบ่อยอ่ะ อ่า อ่า
ในทุกสิ่งบนโลกใบนี้เราจะแบ่งแยกเป็น3ส่วนใหญ่ๆตั้งแต่เล็กยันใหญ่ตั้งแต่บ้านยันรถยันรถยันกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่เราจัดกันแบบนี้เสมอครับส่วนแรกก็คือรูปทรงเราจะต้องดูรูปทรงให้ออกว่ามันเป็นทรงอะไรเราจะต้องแบ่งรูปทรงนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
อ๋อ
ให้มันแยกออกไปว่ารูปทรงนี้มีความหมายว่าอะไรนะครับสองก็คือวัสดุที่มันใช้ที่
อ่าฮะ อืม
ใช้ท
มันทำอ่ะ
อ่า
มันส่งผลถึงอะไร
อ่า
แล้วก็สีสันของเขาเนี่ยจะได้เรื่องอะไรสามส่วนนี้มันจะสามารถมาแบ่งแยกในกระเป๋า
อ่าฮะ
Brand เนมทั้งหมดที่เราเห็นได้เลยมีรูปทรงที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือมันเป็น
ำคือ
รูปทรงที่เขาเรียกว่ากิจการหรือการค้าขายก็คือรูปทรงที่มีลักษณะที่เป็นโค้งมนกึ่งสี่เหลี่ยมก็ไม่ใช่ผมจะใช้คำว่าตะกร้าดีกว่านะ
อ่าตรงตะกร้า
ตะกร้าถ้าภาษา Brand เนมเราเรียกทรงโทสไหมครูพิษ
ใช่
อันนี้หรือเปล่าคะตะกร้า
ได้ครับแบบ
อ่า
อันนี้
นี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้
แบบนี้
อ๋ออันนี้
อ่
แบบนี้ก็
ก็เป็น
า
ได้
ตะกร้าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็จะเป็นทรงโทสนะคะ
โค้ดโอเค
โค้ด
นี่เป็น
โค้ด
ทรงนี้จะเสริมเกี่ยวกับเรื่อง
ตะกร้า
กิจการงานหรือการทำธุรกิจมากๆให้จำทรงนี้ไว้ก่อน
ทรงนี้นะคะทรงนี้ไหม
ให้จำทรงแบบนี้ไว้ก่อนนะว่ามันจะเสริมเกี่ยวเรื่องกิจการงานเดี๋ยวเราค่อยมาดูวัสดุแล้วก็สีสันของมัน
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
โอเคทรงนี้กิจการงาน
นะโอเคนะ สมมุติว่าใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วอยากจะได้เงินจากกิจการงานต้องเข้าใจก่อนว่ากระเป๋าเนี่ยมันเอาไว้เก็บเงินโดยเฉพาะเก็บ
อ่า
อ่า
เงินความสำคัญความลับทุกอย่างอยู่ในกระเป๋ามากๆเพราะฉะนั้นการใช้กระเป๋าเนี่ยมันจะทำให้ส่งผลถึงเรื่องเงินทองที่เราได้ด้วย
อืม อืม
อืม
ถ้าเราใช้กระเป๋าทรงนี้มันก็เท่ากับว่าเราจะได้เงินมาจากกิจการงานที่เราทำอย่างแน่นอนด้วย
อืม
อืม
อันนี้คือความสำคัญของมันนะโอเค
อืม อ่า
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมบ้างล่ะ สี่เหลี่ยมมีไหมของเรามีสี่เหลี่ยมไหม
สี่เหลี่ยม
มีแบบ
อันนี้
อย่างนี้เรียกสี่เหลี่ยมไหมคะ
แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็สี่เหลี่ยมก็ได้
อ่าสี่เหลี่ยม
ทรงสี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับทรงพวกนี้จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์
อ่าฮะ อืม
หรือคนที่อยู่ร่วมกันนะครับ คนที่อยู่ร่วมกันก็ใช้ทรงนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าทรงนี้มันมีความสำคัญกับ อสังหาริมทรัพย์มากๆนี่ใช้กระเป๋าแบบนี้
อ่าอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ถ้าภาษา brand name เราก็จะเรียกว่าทรงคาเมล่าไหมทรงคาเมล่าไหม
สี่เหลี่ยม อ๋อ
ส่งกล้องใช่ไหม
ครูพีท
ก็เป็นใช่ก็เป็นทรงกล่องทรงอะไรอย่างนั้นนะฮะเออ
โอเค แบบนี้จะส่งเสริมเกี่ยวเรื่องอสังหาริมทรัพย์มากๆครับมันส่งเสริมยังไง
อืม
มันจะกลายเป็นว่าเราจะมีโอกาสที่นอกจากจะได้เงินแล้วเรายัง มีโอกาสได้บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน
อ
โอ้โห
ห
ืม
งั้นซื้อมาใช้เลยอยากได้บ้านใหม่อ่ะ
รือ <laughs> มันมีความสำคัญกว่านั้นอีกนะครับ
เออ
โอ้กว่านั้นอีก
ครู คือสมมุติว่ามันแปลว่าทรัพย์สมบัติ
อือหือ
กระเป๋าแปลว่าเงินทองอยู่แล้วที่เราจะได้มาแสดงว่าทรัพย์สมบัติทุกชิ้นที่เรามีส่วนใหญ่แพงหมด
อ่า อ่
อ่า
บางคนสมมุติว่าอยากจะขายบ้านตัวเองก็ควรเปลี่ยนกระเป๋าใช้ใบนี้ก่อนเพื่อให้ขายบ้านตัวเองได้ในราคาที่สูง
า อ่า
บางคนอยากจะขายทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์หรืออยากได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ก็มาใช้กระเป๋าทรงนี้ก่อน
อื
แล้วมันจะทำให้ทรัพย์สินของคุณมีมูลค่าที่สูงขึ้นมาทันที
ม
อื
เลย
อ๋อถึงที่เขาพูดว่าใช้กระเป๋าเสริมดวงนี่ก็คืออย่างนี้ใช่ไหม
ม
อันนี้เดียวกันเลยครับแต่อันนี้รูป
คะ อ๋อเขาเรียกว่า
อ่า
ทรงก่อนอันนี้รูปทรงก่อนเลยเพราะนั้นอันนี้เสริมมากๆ
รูปทรงรูปทรง
อ่า
ผมแนะนำนะอันนี้ก็เสริม
อ๋อเสริมมาก
อันนี้ก็เสริม
อันนี้เถื่อนอันนี้ค่อนข้างจะเถื่อนครับ
อ๋อเถื่อนเลยใช่ไหมฮะ
เถื่อนใช่ครับเพราะว่า
เถื่อนนี่หมายถึงยังไงฮะ
<laughs> เถื่อนหมายถึงว่าปืน
ไม่ใช่
ไม่ครับเถื่อนหมายถึงว่ามันค่อนข้างที่จะส่งผลทำให้คนที่ใช้เนี่ย รวยขึ้นกว่าเดิมได้อย่างทันตาเห็นแบบเห็นเลย
อ๋อ
คนที่อยู่ดีๆไม่เคยมีบ้านใช้กระเป๋าสี่เหลี่ยมมีบ้านเฉยเลย
ๆมีบ้านทันทีเอามานี่
อ่า
เดี๋ยว
อ้าว
ฉันอยากได้
ขายไหมขายไหม
ขายเลยไหมเนี่ย
ทำไมดูห่วงดู
เออ
เดี๋ยวอยากมีบ้านไงอยากมีบ้านต้องใช้กระเป๋าใบนี้ยังไม่มี
ใช่ครับอยากมีบ้านหรือมันจะส่งผลเดี๋ยวมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องคนที่อยู่อาศัยด้วยนะอย่าลืม
อ่า
อืม
สูตรนี้ด้วยว่ามันคือบ้านเพราะฉะนั้นบ้านก็คือคนที่อยู่อาศัยด้วยน
อ่า อ่
อืม
ะ
า
ต่อไปก็คือทรง
อือฮึ
โค้งล่าง
โค้งล่าง
เรียกถุงเงินถุงทองมีไหมของ
โค้ง
อันนี้หรือ
เรามีไหม
ล่างเอาอย่างนี้ได้
เปล่า
อย่างนี้ก็ได้
ไหมฮะ
อ่า
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
อ่าอย่างนี้อันนี้เป็นโลเอเว่
เรียกอะไร
เกต
อันนี้โค้งอันนี้เรียกว่าโค้งล่างไหมคะ
โลเอเว่เกตแบ็ก
ได้ค่ะเรียก
อ่า
นี่โค้ง
โค้งล่างเหมือนกัน
อย่างนี้
ล่างอ๋อ
โอเค
ก็ได้
โค้งล่าง
โอเค
เป็น belt bag
ก็คือเป็นลักษณะ
ได้
โค้งตรงนี้นะคะ
ได้นี่คุณครู
มุมข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อย่างนี้ใช่ครับอย่างนี้
อย่างของเราก็จะมีวาเลนติโนบาลองเซกาแล้วก็โลเอเว
อ่า อันนี้โลเอเว่รุ่นเกตแบ็กนะฮะ
อ่า ใช้รุ่นใช้ทรงนี้แล้วจะเป็นยังไงคะอาจารย์
เรียกถุงเงินถุงทองเลย
ถุงเงินถุงทอง
โอ้
ถุงเงินถุงทองชื่อมันตรงตัวอยู่แล้วว่ามันจะสามารถทำให้เราเก็บเงินเก็บทองได้
อืม
คือยังไงเราเปิดกระเป๋าแล้วก็แบบเงินเข้าเงินเข้า
นั่นเอง ไม่
โอ้โห
เอาไม่
ตัวของมันเองครับมันจะมีอิทธิพลทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากใช้เงินรู้สึกว่าอยาก
อ๋อ
อ๋อ
เก็บเงินรู้สึก
รู้สึกงกขึ้นมาทันที
อืม
มันจะมี 2แบบนะจะถ้าเคยเห็นสมัยก่อนมันจะเป็นกระเป๋าใบเล็กที่สำหรับผู้หญิงนะครับที่มัน
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
จะไว้เก็บเศษเหรียญจะเป็นทรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อใช่
อ่า
ซึ่งเขาก็จะไม่ใช้กระเป๋าใหญ่ด้วยนะเขาก็จะใช้แบบนี้แล้วเขาก็จะใช้เงินได้แค่นั้นอะที่มี
ใช่
40-50 บาทในนั้นอะ
อ๋อ อ่าอ่า
เขาเรียกว่ารูปทรงที่จะทำให้คนรู้สึกแบบอยากจะเก็บเงินฉันอยาก จะมีเงินมากกว่านี้
ไม่ไม่ไม่ใช่เพราะจนเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวเลยเขา
อ๋อไม่ใช่
เออ
มีกระเป๋าหลายใบ เขามีกระเป๋าหลายใบ
เออ แต่ถ้าเลือกใบนี้ปุ๊บจะรู้สึกว่าไม่อยากใช้
ไม่อยากใช้แล้วฉันอยากเก็บฉันอยากมี
อ๋อ
อ๋อ
สัก10 ล้าน20 ล้านอะไรเงี้ย
เธอต้องใช้งั้นฉันยกให้เธอเธอไม่ค่อยมีตังค์เก็บพิษฉันให้เธอสามใบเธอไม่ค่อยมีตังค์
อ้าว
เดี๋ยว
แบบว่าสั่งข้าวกะเพราก็ไม่ไข่ดาวเพิ่มก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันก็เกินไปก็สั่งมาเจอไข่ดาว
อ๋อ
รูปทรงต่อไปก็คือรูปทรงที่เรียกว่าสามเหลี่ยมก็ได้
ทรงอื่นคืออันไหน
หรือรูปทรงที่มีลักษณะสามเหลี่ยมมนๆความมนความสามเหลี่ยมความเป็นหลังคาเอาแบบนี้ก็ได้
อ่า ก็ อันนี้ได้ไหม
<coughs> แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นี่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 คุณครู
อ่า อ๋อมีหลังคา
อ๋อม
แบบรูปทีรงหลังคาหรือสามเหลี่ยมแบบนี้ครับแบบ
อ๋อมีหลังคาแบบ
อ่าอย่างนี้
นี้นะ
นี้หลังคา
โอเคเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
อ๋อสามเหลี่ยมเป็นหลังคา
โหอันนี้ได้หลายงานเลยนะ
เดี๋ยวมันจะได้สองงาน
เออ
ใช่ไหมได้ทั้งบ้านได้ทั้ง
เลย อันนี้ก็คือ <laughs> โอกาส
เออ
สามทรงสามเหลี่ยมทุกอย่างมันจะแปลว่าโอกาส connection คนที่เข้ามาคอย support คอยช่วยเหลือนะครับพวกนี้จะส่งเสริมเรามากซึ่งพอมันเป็นสามเหลี่ยมมันแปลว่าเราจะมีโอกาสเข้ามา
อืม
อ่าฮะ
กระเป๋าสี่เหลี่ยมแปลว่าทรัพย์สมบัติแปลว่าคนนี้จะเป็นคนที่ถ้าใช้กระเป๋าใบนี้จะมีโอกาสที่จะได้บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์
อืม เออ
ง่ายมากๆแบบง่ายเวอร์ไปเลยเนี่ยแบบนี้
โอ้โห
เออ
ใบนี้เถื่อนอีกใบหนึ่งฮะ
โอ้ ถือว่าคนใช้ใบนี้เยอะมากนะ
นั่นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวพี่สะพายออกไป
คนใช้เยอะ
อันนี้คือ
คือบ้านมาเลยใช่ไหม
บ้านมาเลย
ไม่ครับมันเป็นกระเป๋าสำหรับสร้างเนื้อสร้างตัวนะครูมัน
อ๋อ
เออ
เป็นกระเป๋าที่สำหรับ คู่หนุ่มสาวที่เขาอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยากจะแบบปั้นตัวเองให้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ๋
แบบดีขึ้น
อ่าฮะ
อ
แล้วก็ไม่อยากจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองอยากจะมีชีวิตที่เป็นของตัวเอง
อ๋อ
หาทรงแบบนี้
ปัญหา
หาทรงแบบนี้
แม่ผัวลูก
ผมรับประกัน
นะคะ
สะใภ้จะหมดไป
อะไรนะ
แม่ผัวลูกสะใภ้ใครมีปัญหาก็ใช้อันนี้ ใช่ไหม
จะได้มีบ้านของตัวเองไม่ทะเลาะกับแม่ผัว
อ้าวก็อยากมีบ้านของตัวเองไงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ แต่หาเงินซื้อก่อนนะหาเงินซื้อกระเป๋าก่อน
ส่ง
ต้องหากระเป๋าก่อน
ซื้อบ้าน อ่า
ใช่
ไม่อย่าลืมนะว่าบ้านมันอย่างน้อยมันล้านกว่าบาท2 ล้านแต่ซื้อกระเป๋าก่อนไหมไม่เห็นเป็นไรเลย
อ่า เออ แลกกับบ้านเนาะ
ครับผมว่าคุ้ม
อ้าวก็แลกกับบ้านไง
เอาคุ้ม
ครูเจี๊ยบคิดว่าเลิกเล่นหวยพิษ ลงทุนซื้อกระเป๋า
เต็มห้องไปหมด
ไม่ใช่
มีทั้งหลังมีทั้งลงบ้านทรงหลังคาอะไรมีหมด
ไม่ มันควรจะเป็นกระเป๋าสักใบที่เราติดตัวสิไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ ไม่ใช่แบบว่าเยอะใช่ไหม
สมมติว่าเขาเด็กๆอ่ะสมมติวัยรุ่น20 25เนี่ยเขาไม่ได้มีตังค์มากเขาก็เก็บเงินมาสัก
เออ เออ อ๋อ
2-3 หมื่นเงี้ยมาซื้อกระเป๋าใบเนี้ย
อืม
พกติดตัวไว้ประจำเลย
เด็กนักศึกษาเนาะถึงว่า อ่ะใช่ไหมอ้าวบางคนมาไม่มีอะไร
<laughs>
ใช่ไหมเข้ามาหาผมไม่มีอะไรกลับไปก็มีกระเป๋ามีอะไร
เขาขโมยกระเป๋าเธอ
ไม่ได้ขโมยผมให้เขาผมให้เขา
อย่าลืมว่าไอ้ทรงมันเนี่ยจำได้ไหมว่ามันคือทรงโค้ทใช่ไหม
ลงโทษ
ทรงถุงทรงตะกร้าโอเคนะทรงแบบนี้นะก็จะเป็นรูปทรงที่จะพูดถึงกิจการห้าง
โทษ อ่าอ่าส่งโทษ
อืม
ร้านการประกอบกิจการหรือธุรกิจ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขามีแถมเนี่ยสามเหลี่ยมเห็นไหมสามเหลี่ยมแปลว่าอะไรนะ
อืม
connection
connection
โอกาสแสดงว่าคนคนนี้เหมาะสำหรับ
เออ
ค้าขายทำธุรกิจที่จะทำให้เขามีชื่อเสียงมากขึ้นขายของออนไลน์ ขายของแบบได้แบบล็อตเยอะๆแบบ
พอเวลาจะไปดีลงานก็ถือ
ดีลงานก็อันนี้ก็ได้
ถือนี้ไปเลย
ไปเซ็นสัญญาไปแบบไปเขาเรียกว่ามีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่าคนอื่นเขา
อ่า อ่าอ่า
พูดถึงใบนี้หน่อยค่ะหมอเต๋อ
ได้เลยได้เลย
อ๋อเพราะนี่เป็นตัว masterpiece ของวงการกระเป๋าเหมือนกัน
เพราะว่า Hermes Kelly เนาะเขาค่อนข้างจะราคาที่เราซื้อก็ค่อนข้างจะแพงมากอยากจะสอบถามว่าถ้าใช้ใบนี้วิจารณ์เลยเหรอ
วิจารณ์หน่อยว่าเออ เออ
อยากถามว่าใช้ใบนี้แล้วแบบเขาเรียกว่ามีมหาไม่เห็นมหาคุณเหรอ
<laughs> มา
เออ
คุณ
คุณ
มาหาคุณ
สรรพคุณ
สรรพคุณนะ
เออ
สรรพคุณยังไงบ้างเออ
สรรพคุณมหาคุณ อันนี้ก็คือรูปทรงบอกแล้วว่าจำกันได้เป็นกิจการงานแสดงว่าเขา
เป็น กิจการ
อืม
ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ผลกำไรอยู่แล้วอันนี้คือดีมาก
งาน เออ ค่ะ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องผลกำไรครับ
ค่ะ
อือฮึ
คราวนี้กระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเวลามาแบ่งครับมันจะมีการเปิดซ้ายและเปิดขวา
อ่า
เปิดขวาแปลว่ารายได้เปิดซ้ายแปลว่าโชคลาภอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าอ่า
เดี๋ยวมันจะมีการแบ่งแบบนี้นะครับซึ่งกระเป๋าใบนี้มีความพิเศษนะครับเดี๋ยวมันจะมีลักษณะที่เป็นวงกลมที่แปลว่าอำนาจหรือก้อนใหญ่ด้วย
อ๋อ
อ่า
ถ้าเทียบกันผมเทียบกันทรงคล้ายกันดูนะ
อ่า
นี่ทรงคล้ายกัน
อ่าส่งใกล้
อันนี้ได้กำไร เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ
ๆอ่า
อืม
อันนี้ทายว่าได้กำไรจากการทำธุรกิจที่บ้าน
อืม
มันดู feel แบบ <laughs> feel แบบอันนี้ผมว่าอาจจะเถื่อนที่สุดในที่นี่เลยนะ
เก็บเก็บ
ใน
อ๋อ
ครับ
บรรดานี้เถื่อนเถื่อน
เถื่อนที่สุดนะคะ เถื่อน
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 เถื่อนในคำของอาจารย์นี่แปลว่าดีนะ
ใช่เถื่อนหมายความว่าคือมันแบบว่าใช้ปุ๊บแล้วแบบได้เงินเยอะ
อ่า แบบว่าโอ้โห
เฮ้ยทรงนี้ค่ะทรงนี้ไม่เคยเห็น
อันนี้ทรงกลมที่เราพูดถึง
โอ้โหนี่ทรงกลม
นี่คือยังไงคะ
นี่ทรง
โอ้โหนี่
หมออาจารย์
อันนี้ล้อกันล้อกัน
ล้อกัน
อันนี้กระดุมเป็นกลมใช่ไหม
ใช่
หมุดเป็นกลมอันนี้ก็คือกลมเป็นทั้งอันเลยก็เรียกถังใช่ไหมครับอันนี้กลมก็แปล่ว่าอำนาจนะครับ
อันนี้กลมทั้ง เออ ใช
อืม
หรือเขาเรียกว่าความเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วก็เป็นถุงเงินถุงทองก็หมายถึงว่าใบนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้มีเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้
เออ อ่า
หรือมีอำนาจในการตัดสินใจหรือมีอำนาจในการต่อรองทั้งหมดเลยแต่ใบนี้ควรเป็นใบประดับเอาไว้ในตู้นะครับเป็นตู้
อืม อ่า
อืม
โชว์หรือไว้ที่หัวนอนนะใบนี้ซื้อไว้
เอาไว้บนหัวได้ไหมคะเหมือนหมวก
เออ เหมือนหมวกมายากล
ไม่ไหวเลย
เออ
กำลังจะดีอยู่แล้วไอเนี่ย
เออ
ไอใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใบนี้ผมส่วนตัวผมเห็นอ่ะผมชอบนะแต่มันเป็นใบที่เอาไว้เสริมทรัพย์มากกว่าที่จะเอาไว้
อืม
อ่าอ่า
ใช้จริงนะครู
ส่วนใหญ่จะเป็นอำนาจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
แบบเอาวางไว้ไม่ให้ใครรู้ว่าฉันทำอ่ะฉันมี power อะไรลึกๆอะไรอย่างเงี้ยไว้ที่หัวนอนประดับไว้อัน
เออ เออ
ทรงกลม
นี้ทรงกลมดุมกลมอย่างเงี้ยครับของดี
เออ แบบว่า
ของดี
หลงในอำนาจอะไรเงี้ย่เนาะ
ใช ใช่ขอ
หมายถึงขับหลงอยู่ในจังหวัดอำนาจ
หลงในอำนาจเจริญนี่แหละ
ไม่ใช่
ไม่ออกจากอุบลสักทีอย่างนี้เหรอ
โอ้
โอเค
เออมันมีอันหนึ่งที่เป็นดีไซน์ของ
ที่อะไร
Bottega รุ่นใหม่อย่างเงี้ย
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยไหมอย่างเงี้ยที่แบบเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ยฮะหนังขลับมันแล้วก็มีแต่ง
อันนี้สวย อ่ะ
อะไรเป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมสามเหลี่ยมก็คือ connection
อ่า
ได้ connection ละ
โอกาส บางทีชีวิตของคนเราครับผมต้องบอกก่อนว่ามันจำเป็นจะต้องมีโอกาสมากๆกว่าคนอื่นหน่อย
อ่า
ด้อยโอกาสก็คือด้อยโอกาส
ใช่
มีโอกาสมากกว่าคนอื่นก็คือมีโอกาสมากกว่าคนอื่นคนที่มีโอกาสมากกว่าคนอื่นย่อมเป็นคนที่มีโอกาสที่จะรวยได้ง่ายกว่าคนอื่นเช่นเดียวกัน
อืม อ่าฮะ
อันนี้มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นการที่เขาทำแบบนี้แล้วมีลักษณะที่เป็นดุมทองสีทองแล้วก็สีเงินแบบนี้
อืม
อ่า
มันแปลว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเขาเป็นคนดีๆทั้งนั้นนะ
อืม
อืม
บาง
อืม
ทีการที่เราไปเจอคนดีๆมันก็สำคัญนะ
เออ
มันก็สำคัญนะ
ใช่
บางทีเข้าใจว่าบางทีเจอคนแบบเอ๊ะยังไงวะไอ้นี่
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยคือกระเป๋าใบเนี้ยมันจะทำให้เราไปเจอคนที่ดีๆอ่ะ
แต่มันต้องเอาออกมาใช้ด้วยใช่ไหมครับ
เออ
ครับก็แบบติดตัวแบบอาจจะใส่
อ๋อ
เสริมเข้าไปในกระเป๋าสักใบหนึ่ง
ก็คือใช้เป็นชีวิตประจำวัน
ถึงว่าเพราะผมได้มาสักพักแล้วไม่ค่อยมีใครดีเข้ามาในชีวิตผมเลย
ใช่ใช้บ่อยๆ
ก็สงสัยเอาไว้ในกล่องอย่างเดียว
ต้องเอาออกมา
ต้องไว้ใช้
อ๋อต้องเอาออกมาใช้
ใช้
ถ้าไม่ใช้จะไม่ได้เจอนะ
ด้วยเนาะ
ไม่เจอ
เออเออ
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวเอามา
เพราะว่า
ลองใช้ดูลองใช้ดูเจอยัง
ใช้เลยดีกว่าวะ
นี่หันมานี่
เจอยัง
อ๋อยังไม่มีเหมือนกันเลย
คำถามสุดท้ายคุณพิษเขาฝากถามอยากจะเจอแฟนดีๆอ่ะต้องใช้ทรงไหน
เอาว่า อ้าวเหรอผมฝากถามมาเนี่ย
เออเธอกระซิบ ฉันเมื่อกี้ต้องใช้ทรงไหนอยากได้แฟนดีๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ต้องทำตัวดีๆก่อน
อืม
อ๋อ
อ๋อต้องทำตัวดีๆอืม
ไม่เกี่ยวกับกระเป๋าไม่เกี่ยวกับ
ผมทำไม่ค่อยดีด้วยสิช่วงหลังอะ
เขาเรียกว่าหลงหรือเสน่ห์หรือความเป็นเสน่ห์ครับผิวของเขาเนี่ยจะต้องมันอันดับแรก
อืม
อ่า
ผิวมัน
นิ่ม หรือเป็นผ้านิ่มหรือเป็นความมัน
หมายถึงอันไหนใช้แล้วแบบผัวรักผัวหลงมีคนเขาถามมา
เนี่ย ผิวผมก็ค่อนข้างมันอยู่นะอ๋อผิวกระเป๋าเหรอ
ผิวกระเป๋าครับผิ
อันไหนคะอาจารย์แบบใช้แล้วผัวรักผัวหลงอ้อนอะไรได้หมดทุกอย่าง
วกระเป๋า
อ๋อ
เป็นแบบผ้าลื่นก็ได้
พอลื่น
เป็นผ้าลื่นเดี๋ยวลองดูซิ
อ่าแบบไนล่อนอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ผ้าลื่นหนังนิ่มอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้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 
ไนล่อนอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออผ้าลื่น
ใครอยาก
เออ
ผ้าลื่น
ให้ผัวรักผัวหลงนะคะไปตามหาผ้าไนล่อนนะ
อ๋อของพราด้านี่เยอะเลย
ใช่ครับ มัน
เออ
เออ
เป็นเขาเรียกว่าวัสดุที่ส่งเสริมทำให้เรามีเสน่ห์แปลว่าความอ่อนโยนแปลว่าความน่าหลงไหลแปลว่าความรู้สึกที่ดีแปลว่าเสน่ห์นั่นเองเป็นคนที่แบบมีความ
อืม อ๋อ อ่า ตอนนี้
friendly กับทุกคนนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ใครเห็นก็ชอบแบบคุยกับใครก็น่ารักอุ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนน่ารักจังเลยอะแบบ
อ่า อ้าว
โอ้หลงรักตั้งแต่แรกพบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างนั้น
เนี่ย ไอ้แบบเนี้ยมันทำให้คนแข็งดูคุณเนี่ยควรเอาไปใช้แข็งอาจจะได้ดูอ่อนโยนเนี่ยมันจะได้ดูอ่อนโยนมากทุกวันนี้มีแต่ทรงแต่โซ่อะไรก็ไม่รู้แต่งตัวเป็นช่างสีแล้วทุกวันเนี้ยไม่เอา
เออ จะได้นุ่มๆหน่อย เออ
อาจารย์กำลังด่าโปรดิวเซอร์อยู่นะคะต้
โอ
เป็นผู้หญิงอ่ะต้องให้มันดูอ่อนโยนหน่อยนี่
อนนี้
ต้อง
คนนึงเอาไปใช้ด้วย
เออ
เดี๋ยว
คือถ้าจะทำให้คนรักนี่ผมไม่หานะ
มันต้องมีกล้องแพนไปหรือเปล่า
คือถ้าจะทำให้คนรักมันควรใช้วัสดุที่ดูเนียนตาดูนิ่มดูอ่อนโยนหนังนิ่มก็ได้ครับมันจะทำให้
อืม อ่า
เวลาเราไปอ้อนเขาเพื่ออยากได้เงินได้ทองอ่ะพี
เออนี่หนังนิ่ม่
อะไรเงี้ยอยาก
เออ
ใช่แน่ๆเลยเด็กนักศึกษาที่ชอบมาหาเธอคือสะพายแบบนี้มาใช่ไหม
ได้เงิน
หนังนิ่ม
เออ
เออ
หนังกระเป๋า
หนังเขาด้วยแหละ
คือแค่เรื่องรูปทรงก็พากันแล้วนะคะได้ความรู้อีกต่างหากเดี๋ยวลองไปดูเรื่องวัสดุใน
อ๋อ โอเค
EP หน้านะ
อ่าโอเค
EP หน้าเดี๋ยวไปดูวัสดุ
ว่าแบบใช้อะไรแล้วจะรวย
โอเค
โอเค
นะ
ได้
ครับ
ค่ะแล้วพบ EP
โอเค
อ่ะงั้นวันนี้
หน้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ